การเชื่อมเหล็กหล่อนะครับ เราต้องเผาชิ้นงานให้ร้อนก่อน ตอนนี้ขาดโถงโป่งเลยนะครับ ไฟมันแห้งหมดเดี๋ยว
เดี๋ยว
เชื่อมเหล็กหล่อนะครับ เราต้องเผาชิ้นงานให้ร้อนก่อน ต้องอบชิ้นงานให้มีอุณหภูมิถึง500 องศา เห็นไหม
จากงานเพลงสาวนากุ้งนะคะเปิดให้มันต่อเนื่องนะคะ <laughs> เนาะฟังกันไปเป็นกลุ่มนะคะมีใครตกหล่นดูแลไม่ทั่วถึงก็ต้องขออภัยด้วยนะ20 ปีคาราวานต่อที่สาวนากุ้งนะคะรายชื่อที่อ่านไปเมื่อกลุ่มที่ผ่านไปนะก็มาต่อกันที่พี่น้องทางเต่างอยบ้างนะวันนี้เต่างอยมากันหลายท่านนะขอบพระคุณมากมายนะคะมิตรภาพกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะพี่น้องเด็กปั๊มพี่น้องดงยอนะคะพี่น้องนิคมน้ำอูนนะคะจองเพลงเสียงร้องผู้หญิงเพลงอะไรก็ได้นะคะพี่ธนพันธ์ก็คิดไม่ออกว่าจะเอาเพลงอะไรให้นะเพราะพอดีนะคะแล้วก็หาฟังได้ยากด้วยนะคะก็เป็นบทเพลงที่ยังคงอยู่ในความทรงจำเนาะนะคะกระท้อนสามนะจ๊ะขอบคุณทุกพื้นที่ทุกวงการทุกสายงานอาชีพเลยนะคะที่ให้เกียรติติดตามรับฟังกันนะคะมืดฝ่าเหมือนนาและพี่โลด <laughs> มืดนามืดนาไม่ใช่มืดฟ้า <laughs> ถ้ามืดฟ้านะฝนตก <laughs> นะคะถ้าหากว่าเราเพลงนี้แล้วเข้าใจแล้วนะพี่น้องนะคะ <laughs> คือเพลงไหนก็ไม่ทันแล้วนะจ๊ะก็ฟังกันไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนก่อนนะคะจัดไปแล้วหัวใจมันสั่นเนาะ <laughs> เหงื่อแตกเยอะก็เม็ดข้าวโพดโอ้ยสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่อยากจะแนะนำแล้วก็ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะคะพิจารณาไปเลือกใช้บริการนะคะค่ำคืนนี้นะคะพี่น้องที่เสียงนะคะแล้วก็มีเวทีที่รองรับคอนเสิร์ตดีๆนะคะให้ชมกันทั้งปีไม่มีเบื่อเลยที่นี่นะคะ ศิลปินในรูปแบบของบทเพลงเพื่อชีวิตเพลงสตริงเพลงร็อกนะคะหรือว่าจะเป็นลูกทุ่งเกาะกระแสความนิยมตอนนี้นะคะนักร้องเพลงลูกทุ่ง หมอลำนะคะ